โซเชียลตะลึง แจ็ค แฟนฉัน ใจใหญ่ ยอมเอาสิ่งนี้แลกกับรถแท็กซี่เก่าเกือบ หกสิบ ปี ทำเอานักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีวัย สามสิบสี่ ปี แจ็ค-เฉลิมพล ทิฆัมพรธีรวงศ์ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ แจ็ค แฟนฉัน เก็บอาการปลื้มปริ่มเอาไว้แทบไม่อยู่กันเลยทีเดียว ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งจะประสบความสำเร็จจากดีลพิเศษกับพี่ชายคนสนิท ด้วยการแลกพระเครื่องที่นับถือบูชากับรถแท็กซี่มิเตอร์อิมพอร์ตจากประเทศญี่ปุ่น โดยรถคันดังกล่าวคือนิปปงแท็กซี่โตโยต้าคาว ซึ่งไม่ได้มีการระบุมูลค่าว่าสนนตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ด้วยของที่นำมาแลกเปลี่ยนกันนั้น ก็ทำเอาใครหลายคนที่ได้เห็นอดไม่ได้เช่นกัน ที่จะเผลออุทานร้องว้าวออกมา ขณะที่แจ็ค แฟนฉัน หลังจากได้รถคันดังกล่าวมาครอบครองอย่างเป็นทางการ เจ้าตัวก็ไม่รอช้าที่จะสวมวิญญาณโชเฟอร์ ชวนเพื่อนพ้องคนสนิทขึ้นมานั่งสัมผัสบรรยากาศกินลมชมวิวกันแบบชิลๆ พร้อมกับโชว์ลูกเล่นกดมิเตอร์ขำๆหนึ่งกลุ่ม ซึ่งเรียกเสียงหัวเราะจากเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว